บ้านด้วยนะบอกฝนตกแล้วกลับบ้านเถอะจนฝนตกหยุดอ่ะแกถึงกลับฟ้าร้อง
มันจะเหนื่อยกันมันจะเหนื่อยทุกฝ่ายนะ
ทำอย่างอื่นดีกว่า
เอาเวลาไป ทำอย่างอื่นดีกว่า
มันยุ่งหยุ่มมา คือใส่กล่องแล้วก็ยุ่ง
ใครตาดี
เอากล่องมาเห็นไหมถนน เห็นถนนไหม
จะได้จบ
เดี๋ยวส่งให้ก็ได้
หนูมองไม่เห็นนะตาเดี๋ยวแว่นตาอยู่อยู่นี่ไง ไอ้คนละอันนั้นกันเหรอคะค่ะ
อ่าอ่า โอเค
กิน
จินดารัตน์
โอเคครับ
ไม่แน่ถ้าเรื่องเรื่องนี้ถึงแกแล้วแก
แต่โทรบอกแล้วเย็นเนี้ย บอกแล้วว่าข้างกระดัง
น่าจะไม่กี้
ถอยถอยนี่นี่ถอยระวังระวังรถเดี๋ยวรถให้เขาได้ครับ ก็วิ่งเลยเป็นซาก
ซากทารก
ซากทารกเลย ประมาณเจ็ด หกถึงหกถึงแปดไปเรื่อยเออประมาณแปด
ไม่แตกเลย
จะเก็บ
เก้าสองเจ็ดเก้าสองเก้าสองเจ็ดเก้าสองติดไปแล้วติดที่เกิดเหตุ ติดตามผู้รับบาดเ
ครับเออผมพาหมามาเยี่ยวในซอยเนี่ยเช้าเย็นทุกวันนะครับประมาณตอนเช้าก็ประมาณเจ็ดโมงตอนเย็นก็ประมาณห้าโมงกว่าพอผมทำที่ทำงานผมอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อือฮึ
อ่าพอเดินทางกลับมาถึงบ้านก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าไม่เกินเจ็ดเอ่อเอ่อเดินทางกลับมาประมาณสิบ สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับแล้วก็พาหมาเข้ามาเนี่ยเดินเยี่ยวในซอยเนี่ยไม่เกินสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนะไม่เกินก็เดินมาเนี่ย ตรงนี้ก็เห็นกล่องนะครับกล่อง กล่องนมผงมันอยู่ใน ในป่านู้นนะครับผม คือผมอะว่าจะเก็บกล่อง ไปขายส่วนมากผมจะเก็บกล่องเก็บขวดเนี่ยเอาไปขายนะครับผมแต่ทีนี้
อือฮึ
บังเอิญว่าผม เปิดฝากล่องนิดนึงแล้วทีนี้ไอ้ถุงดำอะที่เขามันอยู่ในกล่องเนี่ยมันปิ้นออกมาแล้วมีผ้าอนามัย ปิ้นออกมาหนึ่งชิ้นนะครับและที่ถุงผมสังเกตดูที่ถุงดำอะมันมีคราบเลือด นะแต่ผม ตอนมีคราบเลือดอะผม ยังคิดว่ามันน่าจะเป็นพวกศพหมาศพแมวที่โดนรถชนอะไรเนี่ยเข้ามาทิ้งอะไรอยู่ประมาณนี้ผมก็เลย ไม่แน่ใจไม่แน่ใจผมก็เลยไป
เปิดดู
พาไปเรียกคนในซอย มาช่วยกันดูนะครับแล้วผมพอตามมาสองคนแล้วก็ มาเปิดดู ก็เห็นเป็นศพเด็กอยู่ข้างในเป็นทารกนะครับยังมี
ประมาณกี่เดือน
ประมาณเจ็ดหรือแปดเดือนเพราะว่ามีถุงน้ำค่ำมีถุงน้ำค่ำด้วยมีน้ำค่ำด้วยอ่าฮะอยู่ในนั้นนะครับ
อืม
เด็กลักษณะเด็กเนี่ยจะนอนงอนอนขดเหมือนเหมือนเด็กอยู่ในท้องอ่ะอยู่ นอนขดอยู่ลักษณะนั้น
พอเห็นพอพอพอทราบไหมลูกผู้ชายผู้หญิง
ออนอนศพอยู่มันนอนตะแคงมองไม่เห็นเพศครับ
อ่า
นอนตะแคงอยู่ก้นถุงครับผม